สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มจะมาทำ โดนัทเค้กกล้วยค่ะ ส้มจะเปิดเตานะคะให้ร้อนนะคะ วอร์มเตานั่นเอง จากนั้นส้มจะทาด้วยมาการีนค่ะ มาการีนของโลตัสนะคะ ส้มซื้อมา ทาเวลาทำโดนัทนะคะ เตาของส้มนะคะที่เห็นเป็นสีแบบนี้นะคะ เพราะว่าส้มส่งไปเคลือบเทฟลอนนะคะ ถึงเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถ้า ถาดที่มากับตัวเครื่องจะเป็นสีดำค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นโดนัทเค้กกล้วยนะคะ เป็นเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นส่วนผสมที่ส้มทำขาย แล้ว มันจะเหลือนิดหน่อยนะคะ จากการทำเค้กกล้วยไปส่งที่ร้านขายของชำนะคะ ส้มเลยมีไอเดียอยากที่จะลองนำเค้กกล้วยของเรานะคะ มาใส่เตาโดนัทดูค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง จะใช้เวลาอบที่เท่าไหร่นะคะ ส้มจะใส่หน้าเป็นงาดำงาขาวแล้วก็ลูกเกดค่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เป็นเค้กกล้วยน้ำว้าที่เหลือจากการทำขนมส่งร้านนะคะ เหลือนิดหน่อยนะคะ ส้มก็จะนำมาใส่เตาโดนัทแบบนี้ค่ะ สูตรการทำ เค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยน้ำว้ามีในช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ อยากที่จะลองทำตามสูตรของส้มนะคะ เป็นสูตรทำขายนะคะ ก็ลองเลื่อนลงไปนะคะในช่อง หรือว่าค้นหาเป็นเค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยน้ำว้านะคะ ส้มทำบ่อยอยู่นะคะ บีบลงไปค่ะ ไม่เอาเต็มมากนะคะ เอาพอดีขอบค่ะ เตานี้จะเป็น7หลุมนะคะ แต่ว่า ส่วนของเค้กของส้มนะคะ หยอดได้ที่6หลุมเท่านั้นเองค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ลองแอบแง้มๆดูได้นะคะ เค้กกล้วยจะใช้เวลามากกว่าโดนัทจิ๋วที่เราเคยทำนะคะ ส้มลองจับเวลาดูนะคะ ประมาณ 5-6 นาทีนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ส้มจะกลับด้านด้วยนะคะ เพื่อให้สุกทั่วถึงกัน เพราะว่าตัวเนื้อสัมผัสของเค้กกล้วยกับ โดนัทจิ๋วนะคะ จะเป็นคนละอย่างกันนะคะ เค้กกล้วยจะหนาแน่นกว่านะคะ ดังนั้นเราก็กลับด้านเพื่อที่ให้เขาสุกเสมอกันค่ะ หอมเชียวนะคะ หอมเค้กกล้วยเลยค่ะ ปิดฝาอีกด้านหนึ่งไว้ค่ะ ที่ประมาณ 2 นาทีนะคะ ที่ส้มจับเวลาดูนะคะ ก็สุกเรียบร้อยค่ะทั้ง2ด้าน สีสันน่ารับประทานเหมือนเค้กกล้วยทุกอย่างเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบเป็นโดนัทนะคะ หากเบื่อแบบว่าเค้กที่ใส่ถ้วยจีบก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นรูปแบบโดนัทได้นะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมเค้กกล้วยน้ำว้าของเราค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ นุ่มด้วยค่ะ สัมผัสได้ถึงความนุ่มเลยนะคะ ยืดหยุ่นดีค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนในรูปแบบของเค้กกล้วยค่ะ ใช้เตาโดนัทได้เลย นี่เลย ส้มพิสูจน์ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อสัมผัสด้านในกันนะคะ อบออกมาแล้วนะคะ ส้มก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ นี่เลยสีสันน่ารับประทานดีค่ะสำหรับหน้าเขามีอะไรก็ใส่ได้นะคะ ธัญพืชต่างๆใส่ได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้างในกันค่ะ นี่เลย หอมนุ่มค่ะ ใช้ได้นะคะ เพื่อนๆอยากลองทำดูก็ส้มพิสูจน์แล้วนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ใช้เวลาอบนานกว่าโดนัทจิ๋วปกติค่ะ